ตอนนี้เราอยู่ที่งานไทยวัสดุ เอ็กซ์ บี เอ็น บี Home บูธ Rowel นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ย Rowel มีเครื่องมือช่าง สี่สิบ โวลต์ที่จะออกมาตัวใหม่นะครับผมให้เราได้ชมกันนะครับไปนี่ครับผมบล็อก สี่สิบ โวลต์ตัวนี้ สี่สิบเอ็ด มิลครับผมเป็นบล็อกขนาด สี่ หุ่นนะ
สำหรับ Rowel ก็พัฒนาเครื่องมือมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ จากปีที่แล้วที่ผมใช้ Rowel เนี่ยสัมผัสแรกที่ได้จับตัวใหม่บอกเลยว่ายกระดับมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
สุดยอด Rowel
ด้วยพลังแบตเตอรี่ถึง สี่สิบ แอมป์นะครับ ตอบโจทย์การใช้เครื่องมือในงานช่างที่โหดกว่าเดิมได้ โดยเฉพาะงานขันน็อตโบลต์ตัวใหญ่ๆ งานเจาะคอนกรีตอย่างสว่านโรตารี่นะครับ หรือว่าสว่านสามระบบเจาะขันแล้วก็เจาะกระแทก ด้วยแรงบิดที่ให้มาสูงบวกกับแบตเตอรี่ถึง สี่สิบ แอมป์ทำให้งานยากกลายเป็นงานง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
สุดยอดมากผมเป็นแบตเตอรี่ สี่สิบ โวลต์ มีน้ำหนักอยู่นะครับ แต่ว่าแลกกับความแรงก็โอเคนะครับผม สอง แอมป์ สี่สิบ โวลต์ กับ สี่ แอมป์นะครับผม ตัวที่ชาร์จมันจะมีการระบายความร้อนด้วยนะ มีพัดลมลดความร้อนในการชาร์จนะครับผมสำหรับตู้เชื่อมของ Rowel นะครับผมก็มีหลายรุ่นทั้งตู้เชื่อม เอ็ม เอ็ม เอ ทั้ง มิก นะครับผมค่อนข้างที่จะใช้ดีนะ เนี่ยตู้เล็กๆแบบนี้ผมก็ใช้อยู่ประจำนะครับผมพกพาง่ายพวกนี้เล็กๆมีสองสีนะก็จะมีสีส้มกับสีเทา
สำหรับในงานไทยวัสดุ เอ็กซ์ บี เอส บี Home นะครับ ภายในบูธของ Rowel เนี่ยยังมีสินค้าลดราคาพิเศษทั้งตัวสว่านไขควงกระแทกหินเจียเลื่อยชักบล็อกกระแทก แล้วก็เครื่องมือตัวอื่นอีกหลายรายการเลยครับ เพื่อนๆสามารถมาจับมาทดลองใช้งานก่อนได้นะครับ มีน้องๆน่ารักคอยให้คำแนะนำตลอดครับ และมีการแจกตลับเมตรฟรีภายในบูธด้วยครับ ส่วนใครที่อยากได้เครื่องมือตัวใหม่ สี่สิบ โวลต์ของ Rowel อดใจรออีกนิดนึงนะครับ ภายในงานนี้เอามาให้ทดลองกันเฉยๆนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับมกรานี้ออกมาให้เพื่อนๆได้เสียเงินแน่นอนนะครับ แต่สำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ ไว้มีโอกาสผมจะนำเครื่องมือของ Rowel ตัวใหม่ๆมารีวิวให้ชม เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการตัดสินใจซื้อแล้วกันนะครับ ผมมองว่า Rowel เนี่ยเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่พัฒนาเครื่องมือสำหรับคนไทยได้ดีเลยทีเดียวครับ
ZX Series นะครับ เป็นตัว สี่สิบ โวลต์ Extreme คนที่ใช้งานหนักจริง ๆ นะครับ แนะนำเลย อันนี้จะวางขายมกรานี้นะครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมอยากจะมาชมเครื่องมือ Rowel นะครับผมมาได้ที่ Impact งานก็จะมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ธันวานะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับในบูธ Rowel มาลองจับเครื่องมือได้นะครับรับรองได้นะจะติดใจแน่นอนครับผม
โร
Rowel ZX ดีวะเฮ้